Club Friday Show.
การใช้ชีวิตแตกต่างไปยังไงบ้างคะหลังจากที่เราเกิดความสูญเสียโดยเฉพาะสูญเสียเพื่อนรักอย่างน้องแตงโม
ก็หนูจะพยายามบอกรักคนใกล้รอบตัวที่หนูรักใครหรือว่า
อืม
หนูไม่ให้กอดแม่เลยมานานมากตั้งแต่เป็น10
อืม
ปีหนูก็กอดหนูก็บอกรักแม่
อืม
แล้วถ้าเกิดหนูมีอะไรในใจที่หนูรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งหนูตายแล้วหนูจะไม่ได้พูดหนูพูดหมดเลยนะฮะ
อืม
หนูสั่งเสียไว้หมดเลยทุกอย่างเพราะว่าหนูรู้สึกว่า ทุกอย่างในชีวิตเราไม่แน่นอนเลย
ค่ะ
ไม่มีอะไรแน่นอนสิ่งที่เราคิดว่าแน่นอนก็ไม่มีอะไรแน่นอน
หลังจากที่เราช่วยสารพัดทำทุกอย่างอย่างที่เมื่อสักครู่ได้ยินกันณวันนี้
อืม
เราแบกอะไรอยู่อีกบ้างอะแบกกี่ชีวิตหรือ
หนูดูแลชีวิตใครอยู่บ้างตอน
หรือณ
ทุก
นี้
วันนี้โอเคแล้ว
วันนี้นะคะที่หนูต้องช่วยนะคะคือมี ครอบครัวที่ฝั่งแม่หนูเอาญาติฝั่งแม่มาช่วยทำงานแพ็คของ
ค่ะ
เพราะทางนี้ทางตอนนี้ยางพาราราคาไม่ดี
อืม
ก็เอามาหมดเลยก็10 กว่าคน
โอ้โห
โอ้
ค่ะแล้วก็ ฝั่งทางพ่อแม่สามีก็ดูแลให้เขาไม่ต้องทำงานเราก็ดูแลแอนนากับสามีก็ช่วยกัน
ค่ะ
ดูแลคนอื่นลืมดูแลตัวเองหรือเปล่า
ดูแลตัวเองค่ะเรื่องตัวเองนี่คือดูแลอย่างดีมาก
อืม
จะบอกว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยหนูดูแลไว้แบบเต็มที่มากไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม
ค่ะ
การกินการอยู่เพราะว่าเราอย่าลืมว่าสังขารเนี้ยมันต้องใช้งานอยู่ เรายังต้องใช้สังขารเราดังนั้นอะไรก็ตามที่จะเป็นการที่แบบช่วยให้ตัวเองเนี่ยดีหนูทำหมด
อืม ค่ะ อืม
แล้วอย่างที่ผ่านมาเรามีอะไรไหมที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องของ
อืม
ปัญหาหนักๆสุดเลยนะหนูอาชีพหนูเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์โลกโซ
สังขารเนี่ย <laughs> สังขารเป็นเรื่องน่ากลัว
อืม
เชียลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หนูอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์วันหนึ่งไม่ใช่3-5 ชั่วโมงนะคะหนูอยู่เป็น10
อืม
อยู่แล้วแบบตาหนูแห้งแห้งจนกลายเป็นแบบแสบปวดกระบอกตาค่ะ
ค่ะ
ใช้ชีวิตยากขึ้นแล้วก็บางวันเชื่อไหมคะว่าเนี่ยหนูต้องอ่านสคริปต์เนี่ยระยะเนี่ยหนูมองไม่เห็นมันพร่าไปหมดตอนแรกหนูนึกว่าหนูสายตาสั้นแต่จริงๆแล้วเปล่า
อืม อืม
โอ้พี่ว่าพี่เป็นเลยเนี่ยต้องขอคำปรึกษาเลยเนี่ย
ค่ะ เหมือนน้ำในตามันน้อย
แล้ว เนี่ยลองดูดิพี่ว่าพี่ตาแดงๆด้วยทำเห็นไหม
เธอตาแห้งตาแห้ง
ตาแดง
ค่ะ
เนี่ยพี่อย่างกำลังเป็นเลยอ่ะ
คนเป็นเยอะคนปัจจุบันเป็นเยอะค่ะคือต้องกระพริบตาบ่อยๆเพื่อที่จะแบบเหมือนแบบ
อืม เรียกน้ำตา
ให้เรียกน้ำตาให้น้ำตามันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หนูเคยทำนะคะคือเอาน้ำตาเทียมเนี่ยมาหยอดหยอดปุ๊บประมาณไม่เกินชั่วโมงมันก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมเรา
ใช่
ค่ะ
ต้องดูแลที่ต้นตอค่ะ
อืม
คือคนเราถ้าเกิดมีปัญหานะอย่างที่นาบอกว่ารู้สึกเคืองตารู้สึกแสบตารู้สึกตาแห้งใส่คอนแทคเลนส์บ่อยใส่คอนแทคเลนส์แล้วเจ็บตาอันนี้คือเรื่องใหญ่ เราต้องรู้แล้วว่าตาเราไม่ปกติ
อืม ค่ะ
ต้องหาอะไรที่เป็นตัวช่วยในการเสริมตัวเราเองอะฮะเพราะว่าอย่าลืมว่าหน้าจอเราเนี่ยแสงสีฟ้าเยอะมาก
อืม ค่ะ
ครับ
แสงสีฟ้าทำลายดวงตาของเราทุกวัน
อื
แล้วเรา
ม
ค่ะ
ต้องทำยังไงอะ
ต้องบอกตรงๆนะคะว่าจากที่ก่อนหน้านี้เราเป็นคนที่ ไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องดวงตาเลย
อืม
จนมีวันหนึ่งที่แอนนาบอกอะว่าขับรถแล้วเกือบชนคน
อืม อืม
เพราะตาเรามองแล้วมองเรานึกว่าเราสายตาสั้นแต่พอเราไปวัดสายตาแล้วมันเหมือนเดิมปกติ
ค่ะ
อืม
คุณหมอก็เลยแนะนำว่าเราต้องมาดูแลในเรื่องของดวงตาควบคู่นะคะไปกับการพักผ่อนให้เพียงพอและการออกกำลังกายทานอาหารให้ครบ5หมู่อันนี้สำคัญมากเลยค่ะหลังจากที่เคยมีปัญหาชีวิตก็กลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมค่ะตอนนี้นะคะก็สามารถขับรถเองได้ด้วยค่ะนะฮะแล้วก็กลับมาใส่คอนแทคเลนส์ได้เหมือนเดิมนะคะบุคลิกดีขึ้นไม่กระพริบตาเหมือนแต่ก่อนค่ะคืออันนี้แนะนำนะคะแนะนำตัวนี้ค่ะ
อืม อืม
ไดสกิวันค่ะนะฮะตอนแรกๆเลยนะแอนนาก็ไม่สามารถหาทางออกได้ก็ไปหาพวกผักบุ้งอะไรเงี้ยมากินแต่เชื่อไหมพอไป
อ่ะ
search จริงๆเขาบอกต้องกินเป็นเข่งเลยก็เลยไปดูอะไรบ้างที่แบบช่วยก็ไปเจอค่ะว่าคนในวงการเนี่ยเขาทานตัวนี้เยอะก็คือ
กินตั้งเยอะ ค่ะ
ไดสกิวัน ก็เลย
อืม
อ๋อ
ลองทานดูเพราะว่าส่วนใหญ่พี่ๆในวงการก็จะเจอไฟบ้างต้องบทบ้างดูโซเชียลบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลองไปดูว่าสารสกัดมีอะไรบ้างสำหรับไดสกิวันนะคะตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากบิวเบอรี่ค่ะดอกดาวเรืองแล้วก็ตัวสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูเป็นแคปซูลแบบนี้นะคะสารสกัดเหล่านี้นะคะบอกได้เลยว่าช่วยเรื่องอะไรหลายคนก็คงทราบดีอยู่แล้วแค่
ค่ะ อืม
search ใน Google ก็เจอค่ะแอนนาทานมาสักระยะหนึ่งนะชอบมากเลยนะที่สำคัญนะคะตัวนี้ทานง่ายแค่วันละ1แคปซูลก่อนนอนเท่านั้นค่ะตื่นเช้ามาก็ส่งตาหวานกันได้เลยนะคะคือแอนนาเป็น
อืม
อืม
คนที่ปกติเลยนะคะแอนนาจะต้องใส่แว่น
ค่ะ
อืม
เพราะว่าแว่นเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการกรองแสงแต่ต้องทานควบคู่นะคะไปกับการพักผ่อนให้เพียงพอและการออกกำลังกายทานอาหารให้ครบ5หมู่อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากจะบอกนะฮะว่ามันไม่ได้เกิดแค่กับคนอายุเยอะเท่านั้นนะโดยเฉพาะ
อืม
ค่ะ
เด็กๆด้วยซ้ำหรือแม้แต่วัยรุ่นสมัยนี้นะฮะ ยิ่งอยู่กับมือถืออยู่กับ
ใช่ใช่
อยู่แล้วเราไม่ได้อยู่จอเดียวนะจ๊ะบางคนอยู่พร้อมกันที่
ค่ะ
3-4 จอเลย
ดูทั้งโทรทัศน์
อืม
ดูทั้งโทรศัพท์มือถือแล้ววันๆหนึ่ง
ค่ะ
iPad
ก็เจออยู่แค่นี้ค่ะชีวิต
ค่ะ
นะฮะ
เยอะมากจริงๆนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นดูแลตัวเองกันตามแอนนา
เนอะ ค่ะ
ค่ะ
เรามีโปรพิเศษอะไรยังไงดีๆบ้างไหมฮะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวบอกก่อนนะฮะว่าวันนี้นามีโปรโมชั่นนะฮะปกติเนี่ย1กระปุก890 บาทนะฮะวันนี้ให้3กระปุกเลยนะฮะปกติ3กระปุกเนี่ยก็
ค่ะ
2,670 บาทถูกไหมฮะ
ครับ
พิเศษสำหรับ100คนนะที่โทรหรือสแกน QR code เข้ามาตอนนี้นะฮะ
อืม
100คนเท่านั้นนะฮะบอกก่อนว่า100คนเท่านั้นนะฮะ3กระปุกจาก 2,670 บาทนะฮะจ่ายเพียง 1,290 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ
แล้วไม่พอแต่
อืม
้
เพียงเท่านี้นะฮะใครที่สแกน QR code ด้านล่างนี้ตอนนี้100คนแรกนะฮะถ้าทันนะบอกก่อนถ้าทันนะฮะจะได้แว่นตากรองแสงรุ่นพิเศษนะฮะอีก1อันด้วยค่ะนะฮะนี่ตัวนี้
อุ๊ยได้แว่นด้วย ค่ะ
เราขอเปิดให้ดูนะฮะตัวนี้
อ
จะช่วยกรืองแสงค่ะเวลาที่เราขับรถโดนลมหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะโดยเฉพาะช่วงนี้บอกก่อนว่าเนี่ยใครที่แบบเป็นคนสูงอายุอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสามารถปรับได้เห็น
ม ค่ะ อุ๊ย
โอ้ยืดออกมาได้
ไหมฮะ
<chuckles>
ปรับได้ยืดได้แล้วก็ล็อกข้างหลังได้แบบกลัวแว่นหายนะเป็นนะบางทีแบบ
โอ้
อ๋อ
เอ๊ะของฉันอยู่ไหนอะไรเงี้ยก็สามารถคล้องเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ได้ค่ะ
ว้า ว
ก็ไม่หาย
มันก็ช่วยกรองแสงกันลมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะฮะดังนั้นใครที่สนใจด่วนเลยนะฮะสแกน QR Code ตอนนี้นะฮะ3กระปุก 1,290 บาท แถมแว่นอีก 1 อันนะฮะ โทรมาเลยตอนนี้ค่ะ 02090 นะฮะ 5999 หรือ Line แอดนะฮะมามาช็อปค่ะ MAMASHOP ค่ะ หรือง่ายๆเลยแคปหน้าจอสแกน QR code ตอนนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสาธิตนะฮะในกรณีที่หลายคนบอกว่าแสงสีฟ้าเนี่ยมันทำลายตาเราจริงหรือเปล่านะฮะ
อืม
อืม
เดี๋ยวนาทำให้ดูนะฮะนี่ดูนะฮะตัวนี้เป็นแสงสีฟ้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะขออนุญาตนี่ เห็นไหมฮะ แสงสีฟ้าเนี่ยนะฮะทำให้กระดาษกลายเป็นสีม่วง
อุ้ย
แต่ในกรณีที่มีแว่นตัวนี้นะฮะกรองแสงอยู่เราฉีดแสงสีฟ้าลงไปเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
อืม
อืม
ฉีดยังไงก็ไม่เป็นอะไรเห็นไหมฮะ
อ
อืม
ดังนั้นเนี่ยคืวามต่างกันเนี่ยก็เกิดขึ้นดังนั้นเห็นไหมฮะว่าตาคนเราเนี่ยถูกทำลายไปทุกวันจากแสงสีฟ้าอย่ารอช้าค่ะเพราะว่าดวงตาไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะฮะแล้วดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจถ้ามองอะไรไม่เห็นนี่คือเป็นเรื่องใหญ่
ม ทุกวัน โอ้ใช่ใช่
นะฮะดังนั้นก็รีบจัดโปรโมชั่นตอนนี้เลยนะฮะ 020905999 หรือ LINE แอดมามาช็อปนะหรือว่าสแกน QR Code ได้เลยค่ะ
ครับผมอ่ะย้ำอีกทีหนึ่งครับ3กระปุก
อืม
3 กระปุกนะปกตินะ
ปกติ
2,670 บาทค่ะวันนี้เหลือ 1,290 บาทเท่านั้นแล้วพิเศษกว่านั้นคือ100ท่านแรกแถมแว่นที่กันแสงสีฟ้าให้ด้วยอีก1อันค่ะดังนั้นรีบเลยตอนนี้นะคะรีบทักเข้ามาเลยค่ะ
ครับทั้งหมดก็คือ3กระปุกบวกกับ1แว่นเนี่ยนะฮะในราคาเพียงแค่ 1,290 บาท
90 บาทค่ะ
ครับผมนะครับอ่ะรีบหยิบโทรศัพท์แล้วกดมาเลยนะครับรายละเอียดขึ้นอยู่หน้าจออยู่แล้วนะครับดูแลตัวเองกันได้เลยนะครับอย่ารอให้มันมีปัญหาแล้วก็ไม่ต้องรอว่าอายุต้องเยอะก่อนรอมันเสื่อมก่อนถึงเริ่มต้นใส่ใจดูแลตัวเองกันวันนี้เรารู้เคล็ดลับกันแล้วนะครับ
อืม อืม
ตอนนี้หลังจากทานไดซิคิวันแล้ว
ค่ะ
มองความรักยังไงบ้าง
<laughs>
<chuckles>
ความรักสำหรับตัวหนูเองนะหนูมองว่าหนูไม่วางอนาคตไกลหนูเอาแค่วันนี้
อืม
แล้วก็วันพรุ่งนี้จะเป็นไงก็ค่อยว่ากัน
อืม
อืม
เอาวันต่อวันเลยค่ะคืออยู่กับปัจจุบันเลยว่าปัจจุบันเรามีความสุข happy พอไม่ต้องคิดว่าเมื่อวานเขาทำอะไรแล้วก็ไม่ต้องคิดว่าพรุ่งนี้เขาจะเป็นยังไงคิดว่าวันนี้เราดีกับเขาเรารักเขาก็คือพอแล้ว
อืม
อืม
อืมค่ะในฐานะของคนคนหนึ่งที่ผ่านความยากลำบากมาเยอะมากท้อใจก็หลายครั้งวันนี้น้องแอนนามานั่งอยู่ใน ClubFridayShow ค่ะและเชื่อว่ามีหลายๆคนที่นั่งดูน้องชีวิตน้องแอนนาอยู่มีอะไรอยากจะฝากบอกถึงคนที่ตอนนี้อาจจะอยู่ในจุดที่กำลังมืดมน จุดที่กำลังอยู่ในหลุมจุดที่กำลังดาวที่สุดในฐานะของคนที่ผ่านจุดนั้นมาแล้ว
สำหรับใครที่ตอนนี้กำลังอยู่ในความมืดความทุกข์อยากจะบอกว่าเหล่านี้มันคือบททดสอบของชีวิตคนที่จะประสบความสำเร็จได้มักจะเจอปัญหาใหญ่ๆหนักๆมาก่อน
อืม
เขาเลยกลายเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณเจอปัญหาจงจำไว้ว่าคุณคือคนที่โชคดีและถ้าคุณผ่านมันไปได้วันข้างหน้าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
จากวันหนึ่งที่ เราบอกว่าทำดีแค่ไหนก็ไม่ได้รับคำชม
ค่ะ
วันนี้คุณแม่เคยพูดอะไรกับเราบ้างไหม
แม่ถามแม่ค่ะว่าปลื้มใจบ้างไหมที่แบบเราพาแม่มาถึงจุดนี้แม่บอกว่า แม่ภูมิใจมาก
อืม
แต่แม่อาจจะไม่ได้แสดงออก
อืม
หนูก็เลยบอกแม่ว่าไม่ต้องแสดงออกนะหนูจะได้รู้
อืม
อืม
เพราะหนูไม่สามารถตัดสินใจคิดเองได้ว่าแม่ ภูมิใจหรือเปล่าเหมือนกับคนดูทางบ้านนะฮะถ้าเกิดว่า ลูกจะมารับรู้ไม่ได้หรอกถ้าแม่ไม่ได้บอกว่าแม่ภูมิใจในตัวลูกนะคำพูดเหล่านี้มันเป็นแรงขับเคลื่อนให้ลูกคนหนึ่งสามารถทำอะไรได้อีกมากมาย
อืม อืม
กับคำว่าแม่ภูมิใจในตัวลูกอะ
อืม
ค่ะ
แล้วในมุมของความเป็นลูกด้วยอะวันนี้ มีอะไรอยากบอกแม่หรือมีอะไรที่ยัง ถือโอกาสปลดล็อกในใจอะไรกับคุณแม่มีอะไรอยาก ใช้พื้นที่ตรงนี้คุณแม่ดูอยู่แน่นอน
ค่ะก็คือที่ผ่านมาแอนนาเต็มที่มาตลอด
ครับ
มีหลายเรื่องมากที่แม่ไม่รู้ว่าเราต้องเจอกับอะไรบ้างแต่อยากจะบอกว่า ทุกๆอย่างที่ทำทุกวันนี้ก็คือเพื่อแม่เพื่อแม่จริงๆเพราะว่าถ้าเกิดเราจะต้องจากโลกนี้ไปก็มีคนเดียวที่เราห่วงคือแม่ค่ะ
กับคนที่ อยู่ข้างๆหัวใจ จากวันแรกก็เจอกันผ่านข้อความ
ค่ะ ค่ะ
ใครจะคิดว่าชีวิตจริงในวันนี้คนที่น้องสามารถหันไปมีความสุขด้วยได้หรือคนที่น้องสามารถหันไปร้องไห้ด้วยได้เขายังอยู่กับน้องอยู่เลย
ใช่ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกกับแม็กบ้างคะ
ก็กับแม็กอาจจะไม่ได้บอกรักกันบ่อยแต่ว่าก็พูดเสมอว่ารัก เราอาจจะไม่ได้หวานกันมากแต่ว่า เขาก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ รับเราไว้ในหัวใจอะค่ะซึ่งตัวเราก็ไม่ใช่ผู้หญิง 100% เราอาจจะเป็นสาวเพศสองคนหนึ่งซึ่งเขาอาจจะมีสิทธิ์เลือกคนอื่นก็ได้แต่เขาก็เลือกเรา ในวันที่เราลำบากในวันที่เราไม่มีอะไรเลยเขาอาจจะทิ้งเราไปหาผู้หญิงคนอื่นก็ได้แต่ว่าเขาก็ไม่ทำ ดังนั้นเราก็จะทำแบบนี้เช่นกันก็คือเราจะไม่มีวันทิ้งเขาไม่ว่าเขาจะต้องเจออะไรก็ตามค่ะ
หวานได้ก็หวานนะ
วันนี้ผมเชื่อว่าเราได้เห็น แอนนาผ่านสารพัดสื่อสารพัดข่าวเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดรวมถึงข่าว ที่ทิ่มแทงแล้วก็พูดไม่คิดอย่างคำว่าหิวแสงสารพัดผมเชื่อว่าเราได้รู้จักกับตัวเธอแล้วเราก็จะรู้ว่าเธอไม่ต้องหิวแสงเพราะว่าเธอเป็นแสงสว่างของตัวเธอเองนะครับแขกรับเชิญของเราวันนี้ขอบคุณมากๆนะฮะ รู้สึกเป็นเกียรติที่แอนนารู้สึกว่าได้มานั่งตรงนี้แล้วเป็นเกียรติ <laughs> เราก็เป็นเกียรติที่ได้ต้อนรับแขก
ค่ะ
รับเชิญคนนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ขอบคุณน้องแอนนาอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
และต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ Lactosoy Gold Series เติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่องรวมถึงคิวมินซีคิวสำคัญทุกวันของคุณครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณพี่อ้อยพี่ฉอดขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยเราทั้งหมดหมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมตรงนี้นะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามแม่ค่ะว่าปลื้มใจบ้างไหมที่แบบเราพาแม่มาถึงจุดนี้แม่บอกว่าแม่ภูมิใจมาก
อืม
แต่แม่อาจจะไม่ได้แสดงออกหนูก็เลยบอกแม่ว่าไม่ต้องแสดงออกนะหนูจะได้รู้
อืม
เพราะหนูไม่สามารถคิดเองได้ว่าแม่ ภูมิใจหรือเปล่าคำพูดเหล่านี้มันเป็นแรงขับเคลื่อนให้ลูกคนหนึ่ง สามารถทำอะไรได้อีกมากมาย
อืม
กับคำว่าแม่ภูมิใจในตัวลูกอะ
เพราะรักก็คือรัก
อมรินทร์ทีวี